สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานผลิตชีสครับ อยู่ในโลกเลโก้ประเทศ Roblox นะครับนะ Cheese Factory เออ กล่องอะไรเต็มเลยเฮ้ยดันได้เลยเว้ยอะไรคาวกด E แล้วได้เลยแล้วคาวมันหน้าทิ่มเอากด Q ที่คาวเอากดแล้วไงฮะกดแล้วเป็นยังไงกดแล้วได้อะไร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยถุงมือครับอะไรยัดวัว โอ้ยวัวร้องเฮ้ยมีหมวกครับใส่หมวกโอ้ยไอ้ด้านแม่งถือวัวหมุนเลยว่ะ แม่งจับวัวควงเลยว่ะแม่งอย่างโหดนะดูดิ ไอ้เฮียแม่งสุดจริงโทรศัพท์กูก็แจ้งเตือนดังเหลือเกินไอ้เฮียมึงมานี่เลย เออแล้วกูจะจับมึงไปทำอะไรเนี่ยนะดูดนมเหรอ งูไป สดชื่นสดชื่น ร้องทำไมร้องทำไม ร้องทำไมหุบปากหุบปาก แม่งรำคาญเออโอ้โอ้ควงวัวครับควงวัวหืมเป็นไงครับควงควงวัวนี่สุดยอดโอ้เป็นไงให้เพื่อนดูกูควงวัวให้ แม่งโคตรเฟี้ยวโคตรเจ๋งเลยว่าควงวัวเล่นไว้ เออโอ้พอพอเดี๋ยวโดนไล่ออกนะกูจะถือวัวไปทำอะไรเนี่ย โอ้ควงวัวโอ้ย โอ้ยโอ้ยมึงหยุดหมุนดิมึงหยุดหมุนดิแม่ง สั่งสอนสั่งสอนด้วยการทิ่มด้วย ทิ่มด้วยเลยครับคอมเมนต์ครับเอาเอาวัวไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมครับวัวไหลครับวัวไหลไปแล้วครับ ครับดูครับมึงแหลกเหี้ยอะไรนะโอ้ย เฮ้ยนมครับนมนมไม่นม อุ้ยกูจะฟิบนมทำไมนะเฮ้ยสถานีผสมผสมอะไรวะ สถานีผสมผสมวัววัวไปผสมเนี่ยเอ้ยผสมดิ ผสมดิเฮ้ย เอา เอาควงวัวเอาควงวัว คนในโรงงานเนี่ยโรงงานผลิตเจนเวลาเบื่อเบื่อก็ควงวัวเล่นเอ้ยแปลกดีว่ะเป็นการแก้เบื่อที่โอ้โคตรจะจอมยุทธจอมยุทธจริงๆอะ นี่ครับโอ้ยควงนี่ควงกูจะควงมึงยังไงนะลืมวิธีควงแล้วว่ะ โอ้ต้องชำนาญมากนะครับถึงจับวัวควงได้เลยทันทีนะอ่าควงแล้วโอ้เบื่อเบื่อโอ้ โอ้ยโอ้ยอู้งานอู้งานควงบ่อยไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายว่าอู้งานเดี๋ยวตกงานนะเออเงินดิจิตอลยังไม่ได้เลยเออตกงานเข้าไปอีกโอ้ผูกคอตายดีกว่าไหมครับท่านผู้ชมครับวางวางเลย วางเอ้ยโอ้ยชีสตกใส่หัวโอ้ควงชีสโอ้ควงชีสควงชีสโอ้ควงทุกอย่างควงทุกอย่างที่ขวางหน้าแม่งเอาไปโอ้ยตกใส่หัวก็อีกแม่งหัวกูร้าวระบมหมดแล้วนี่โอ้ยแม่งมึงแหลกอะไรแต่กูอยากรู้จริงๆ Roblox ทำเองไปโอ้ยเจอคนควงวัวอีกละโอ้ยทำไมวัวตัวนี้มันหน้าขาวจังเลยฮะ
อย่าเอาเบสซี่เมียผมไป
ทำไมมันหน้าขาวจังมึงทำอะไรนะเพื่อนฮะ
อยู่นี่นะเบสซี่เมียที่รัก
นายทำอะไรครับสหาย
เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกับเมียผม
เฮ้ย
อย่ายุ่งกับเมียผม
นี่มันเขาวัวหรือหูวัวเนี่ย
อย่าอย่ายุ่งกับเบสซี่เมียผม
อะไรอะไรอะไร
ออกไปให้ห่าง เมียผมเมียสุดที่รักของผม
อะไรมันมีค่าหรือไง
อย่าเอาเมียผมไป อย่าเอาเมียผมไปเลย
เฮ้ย
อย่าอย่าเอาเมียผมไป
ไปทำชีส
อย่าอย่าเบสซี่เบสซี่นี่นี่มันจะเบสซี่ที่รัก
เอาไปทำชีส เอาหนีไปไหน เอาไปทำชีส
โอ้อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับเมียผม
เอามาทำชีส
อย่ายุ่งกับเมียผม
เอามาทำชีส
อย่าไปยุ่งกับเมียผมออกไปอย่ามายุ่งกับเมียผม
อุ้ย เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
เอาอย่าเอาเมียผมไปเลยอย่าเอาเมียผมไปขอร้องอย่าเอาเมียผมไป
ไปทำชีส เอาไปทำชีสเฮ้ย
อย่าเอาเมียผมไปเลยเอ้ยอย่าเอาเมียผมไปเลยโอ้ยโอ้ยอย่าเอาเมียผมไปผมขอร้อง
มาให้กู เอามาให้กู เอาไปทำชีส
เบสซี่มากับฉันเบสซี่เบสซี่
โอ้ย มึงจะเอาไปไหนเฮ้ย
เบสซี่มากับฉันโอ้ยโอ้ยอย่าเอาเมียผมไปผมขอร้องผมขอร้อง
ไอ้นี่เนี่ย มึง เอาวัวมา
เมียสุดที่รักผมเมีย
ยิ่งขาดแคลนวัวอยู่เนี่ยโอ้ย
เมียโอ้ยอย่าเอาเมียผมไป
โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้โอ้ปวดหัวโอ้โอ้ปวดหัวโอ้ความดันขึ้นแหลกเลย
เบสซี่เบสซี่จับเบสซี่
โอ้
อย่าอย่าอย่าเอาเมียผมไปเลยผมขอร้อง อย่าอย่าอย่าเอาเมียผมไปอย่าเอาเมียผมไปโอ้ไม่อย่าอย่าเอาเมียผมไปเอาเมียผมมาโอ้
เอาไปทำชีส ไปทำชีสโอ้ย
โอ้เมียโอ้เมียเมียเมีย
ไอ้นี่นี่
เมียสุดที่รัก
อุ้ย
เมียสุดที่รักของในดวงใจของผมอย่าเอาเมียผมไป
มึงอย่านะมึงอย่านะ มึงอย่าทำอย่างนี้นะ เว้ยมึงโดนเด้งเลย มึงมาทำงานโรงงานผลิตชีสมึง เอาวัวไปดูแลเล่นไม่ได้นั่นนะฮะ
อย่าทำเมียผมเลย
มึงจะเอาวัวไปตอกแล้วไงฮะ
เออก็เมียผมผมจะตอบมันก็เรื่องของผม
มึงโรคจิตวิตถารหรือไงเนี่ยไอ้นี่ฮะ วัวมีประโยชน์
จะเอาเมียผมไป
เอาไปทำชีส วัวมันมีประโยชน์
เอาเมียผมไปอย่าเอาเมียผมไป
ไม่ได้เอาไว้ตอกเล่นโอ้ย
อย่าเอาเมียผมไปขอร้องผมอย่าเอาเมียผมไปเลยอย่าเอาเมียผมไป
โอ้ยไอ้นี่โอ้ย เอา
อย่าเอาเมียผมไปเลยอย่าเอาเมียผมไปอย่าอย่าอย่าคุณจะไปไหนก็ไป
มึงจะเอาไง มึงแล้วแต่มึงนะมึงแล้วแต่นะเออไปละเสียเวลาทำงานทำการกูไอ้วัวมันหายไปไหนหมดวะ
เมียผมเมียผมเธอเป็นเมียผม
เออแล้วเงี้ยทำชีสยังไงเออกูยังไม่รู้เลยทำชีสยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
อ่า อยู่นี่นี่เองวัวจ๋า
ทำเหี้ยอะไร
กำลังมีอารมณ์เลย มามา มาวัวจ๋าวัวจ๋ามานี่มา
คนคุยกับวัวให้
มามามานี่เลยมานี่เลยอ่ะมาห้องน้ำทางไหนวะห้องน้ำอ่า อ่าโอ้ยวัวหล่นโอ้ยวัวหล่นมือ
อุ้ยวัวอยู่นั่นอุ้ยวัวเพียบเลยฟาร์มวัวครับฟาร์มวัวโอ้ยแม่งแหลกวัวไม่เนี่ยแม่งวัวแม่งโอ้ควงวัวควงวัวโอ้ยโอ้ควงหนักเลยเนี่ยโอ้โอ้ไปออกไปดิโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โอ้ชำนาญมากชำนาญมากขอคารวะขอคารวะเฮ้ยมันทำอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย แม่งมีไฟ เฮ้ย โอ้โอ้กูร้อนกูร้อนโอ้ โอ้ทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยโอ้ เล่นอะไรพี่เลนไอ้นี่ ฮะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชีสเฮ้ย ชีสโอ้ โอ้ชีสชีส ชีสชีสโอ้ยทำชีสโอ้ทำชีสทำชีสโอ้ยควงชีสควงชีสเฮ้ย อู้หน้าดำเลย หน้าดำเลยโทษทีเพื่อนมันเป็นอุบัติเหตุ แม่งหน้าดำเลยนี่ไงนี่ไงดำไหมมึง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  นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ดำเลยดำเลยนี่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  เปลี่ยนเผ่าพันธุ์มึงเลยนะฮะ นี่มันคนผิวดำเลยนี่นี่เปลี่ยน ดี เอ็น เอ มึงเลยนะนี่ นี่นี่นี่ไปไป นี่นี่นี่เอาเอาเอาตายเลยเอามันมันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุอย่าตื่นตระหนกไป มันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุแม่งนอนโอ้ นอนนิ่งไปเลย มันเป็นอุบัติเหตุโทษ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 ทีโทษทีเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุ ใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งโมโหโมโหร้ายกันเด้อ <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราชีสเป็นไรนะมันมีพลังงานบางอย่างเข้าสิงสถิตมันหรือไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย ผู้วิเศษไหมนั่น เฮ้ย ขี่วัวเว้ยเฮ้ยอุ้ยเอาเอาโอ้ยอะไรวะนั่นเอา วัวไม่กระเด็น <laughs> มันเกิดเฮียอะไร เกิดเฮียอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยมึง มึง เฮ้ย คนขี่วัวบินเลยไอ้เฮียวัวบิน งงเลย เกิดอะไรขึ้น <laughs> ไอ้เฮีย โคตรรั่วไอ้สัตว์ วัวแม่งกระเด็นไปไหนละกูอยากขี่วัวบินว่ะ ทำไงวะกูอยากขี่วัวบินนะพากูบินได้วัวให้พากูบินได้กูอยากบินว่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้วัวซิ่งครับวัวซิ่งวัวโคตรซิ่งครับไอ้โหเอาเอามาไงน่ะนั่นเอาเอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยมีแต่จอมยุทธแม่งจอมยุทธผลิตเชียดชัดๆเอาเอาไปได้นะเอา แม่งจอมยุทธได้นี่โอ้ แม่งจอมยุทธคักคัก มันคือจอมยุทธคักคักได้นี่เอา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 โอ้ขอคารวะขอคารวะท่านจอมยุทธ โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้สุดยอดจริงๆโอ้ โห ท่านบินไปภูเขายอดภูเขานั่นให้ดูได้ไหมเนี่ยโอ้ แม่งโอ้จอมยุทธโอ้ โรงงานแห่งจอมยุทธนี่วะเราต้องฝึกวิชาจอมยุทธซะแล้วคอยต้องฝึกวิชาจอมยุทธมานี่สิ มานี่ดูบัวเมื่อได้ฉากแล้วก็ อุ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยวัวพาซิงโอ้โอ้ยเฮียกูโอ้โอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้วเฮียวัวโอ้แม่งโอ้วัวพากูซิ่งโอ้แม่งกูซิ่งไปไกลเลยแม่งเอ้ยเขากระเด็นไปไกล ผ่านภูเขาไปนับร้อยลูก จนไปตกเอาที่ภูเขาลูกที่ร้อยเอ็ด